พี่น้อง นี่จ้าจ้าเห็ดเห็ดเอ๋ปวกจ้ะพี่น้องนี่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 จ้าตะกร้ากลบ นี่จ้า เห็นไหมพี่น้อง นี่จ้า เห็ดปวกฝรั่งเห็ดปวกนอร์เวย์พี่น้อง นี่จ้านี่ ไปนี่ แล้วก็มานี่พี่น้อง นี่จ้า แล้วก็นู่นอีกดอกหนึ่งหุ่น พี่น้องก็เจ็บรีบๆเด้อ เห็ดถ่านจ้ะ รีบรีบฝนตก ฝนก็ตก ไปยังถ่ายพี่น้องดูเนาะจ้ะเนาะ จ้ะไป นี่มาจ้ะ แม่นหมดเลยพี่น้อง นี่จ้ะเน่าอันนี้ นี่เท่า เอา เท่าจ้ะ ไม่เอาจ้ะ นี่ น้อง เอาต้นอ่อนเนาะ เจ้าลูก พี่น้องเหยียบแตกเลยจ้ะ พี่น้อง มาเด้อจ้ะมาเด้อเก็บเห็ดปวกจ้ะพี่น้องนี่ตะกร้าย่าเหยียบแตกจ้ะนี่อีกสองดอกนี่ดอกหนึงแล้วก็นี่ดอกหนึงจ้ะ เห็ดปวกฝรั่งมาเด้อมาเด้อนี่ วันนี้ให้ดูใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สองดอกนี่ดอกสาม ขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่จ้ะ มาไป สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องย่าดาวนอร์เวย์เลยจ้ะวันนี้ มาแข่งกับฝนเลยจ้ะฝนตกแต่จะออกมา เก็บไอ้เห็ดจ้ะหาเห็ดเก็บเห็ดปวกเห็ดโคนฝรั่งจ้ะนี่ก็ได้ไปหน่อยนึงแหละ ที่นี่ก็มาเห็นไอ้เห็ดเอมันปูจ้ะพี่น้องมาเก็บเห็ดมันปูแล้วกันด้วยจ้ะนี่ นี่จ้ะมามานี่จ้ะ แล้วก็นี่จ้ะ นี่ เห็ดมันหมูมันปูด้วยจ้ะเด้อนี่ นี่ ขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้องนี่นี่จ้ะ นี่ นี่ นี่เนาะ มานี่จ้ะ มาเด้อมาเด้อเก็บประกันจ้ะหุ่นอ่ะเต้โอ้โห จ้ะพี่น้องเก็บรวมยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม นี่จ้ะ อืม มาจ้ะพี่น้องเก็บต่อจ้ะ อืมโอ้โหแกะออกยาเหยียบไปพร้อม <laughs> แตกไปเลยจ้ะ อืมคอไม่ฟิงอ่ะมินอกส่วนกัน พี่น้องเอ้ยหุ่นอ่ะ แตกหมดเลยจ้ะ เก็บไปเทศทำกับบ้านเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เก็บไม่ถนัดพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บเอางี้เลยเนาะ จ้ะ ไก่ผุดวะนี่ ไก่ผุดเนาะจ้ะเนาะตัดตีนไปเลยจ้ะ มันเปียกฝนพี่น้องเอ้ยรีบหน่อยเด้อจ้ะเพราะมันค่ำเนาะมันเปียกฝนหมดแหละอีกจ้ะพี่น้องเห็นไหมแล้วเห็นไหมจ้ะจ้ะพี่น้องอย่าบังมันเปียกฝนเนาะกระแตกหมดพี่น้องเอ้ยเปียกฝนเปียกพี่น้องไม่พ้นให้คุณปู่ถือให้ดอกจ้ะเพราะมันรีบพี่ไปทางนี้มีดอกหน่อยอยู่โอ้โอ้โอ้ปวดขาพี่น้องเอ้ยยังมีอีกหมายมองยังไม่ได้ไปดูพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารีบว่าจะมาเอาแต่เห็ดเอมันเอเห็ดปวกจากวันนี้ก็เลยไม่เห็นตรงนี้ก็เอาแต่เลยเดี๋ยวมันจะหายหมดนี่จ้ะโอ๊ยเละเลยยานี่ขึ้นนิสัยยาจ้ะเห็นแต่ก็คุบมับแตกหมดแตกหมดแตกหมดยามันเปียกด้านเนาะจ้ะสองมือสองไม้พี่น้องรีบพูด En ikke gå i dag. Traven. Kan jeg si det. Sånn. เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกจ้าเห็ดปวกเห็ดโคนเอาไม่ได้เท่าหมดปะเก็บเห็ดแบบรีบๆพี่น้องแตกหมดเลย เนี่ยสมัยนายทาบินวิดีโอ นูแอนเซียเอาวุ้นเซีย คันคอมทินซบน้อย <laughs> พอดีล่องปลา จ้ะเห็ดปวกน้อยจ้ะโอ้ยเจ้าของก็มีลื่นๆ เห็ดปวกดอกน้อยจ้ะ มีดอกน้อยเนาะไม่มีดอกใหญ่จ้ะ น้อยก็เอาอะ <laughs> เต้ไปเลยโอ้เน่าก็มีพี่น้องเอ้ย เลือกเอาเถอะพอได้จักเวลา <laughs> เจ้ะ มียายดาวนี่ยายดาวนี่อะไรก็จักเวลาเนาะจ้ะ มียายดาวเวลาเนาะ ดอกมันน้อยๆ แต่ก็เอาคือเก่าเนาะ อุ้ยลื่นพี่น้องเอ้ย แต่คัดเอาทั้งบ้านด้วยจ้ะลื่น ฝนที่ตกฉะหัวอีก มันจะดอกน้อยๆเนาะ จ้ะ ไปจ้าพี่น้องไป พี่น้อง นี่จ้าจ้าเห็ดเห็ดเอ็มปวกจ้ะพี่น้องนี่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  นี่จ้าตะกร้ากลบ นี่จ้า เห็นไหมพี่น้อง นี่จ้า เห็ดปวกฝรั่งเห็ดปวกนอร์เวย์พี่น้อง นี่จ้านี่ ไปนี่ แล้วก็มานี่พี่น้อง นี่จ้า แล้วก็นู่นอีกดอกหนึ่งหุ่น เก็บกันเลยเนาะจ้าเนาะไปเก็บ มาจ้าที่นี่เก็บต่อจ้า นี่ เห็นไหมดอกงามๆนี่ พี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะจ้ะโอ้ยกระติดเห็ดไฟข้างๆกันพี่น้องเอ้ย ใส่ที่นี่เลยจ้ะงามๆ ลูกโกนี่เราไม่ฟิงอ่ะไม่ใช่พลุกแก เห็นไหมพี่น้อง จะเซฟฟิงอ่ะนะ เซฟซบฟิงอ่ะ จะพี่น้อง อีกอุบมาเลย โอ้ยงามเนาะ พี่น้องเอ้ย ดอกน้อย ที่เห็นชัดไหมพี่น้องพยายามจะให้เห็นชัดแต่ว่าจะชัดไหมจ้ะให้คุณปู่ถ่ายให้ ที่ก็อาจจะไม่ชัดด้วยจ้ะ เฮ็ดแน่หน่อย เฮ็ดไฟปลุกแก เห็นชัดไหมจ้ะ ให้คุณปู่ถ่ายให้มันแชะต้องรีบทำเวลาพี่น้อง เพราะมันแชะฝนที่ตกอีกแล้วจ้ะมืดมาแหละ อู้แมงก็เยอะ โอ้นี่เน่าพี่น้อง นี่เน่าเอาไม่ได้จ้ะ เน่า อู้แมงแมง อู้เปียกไปละยา คันโหดเลยอันอันทินเลย ให้คุณปู่ดึงไม้ไปให้โอ้ยเน่า พี่น้อง ใส่ตะกร้าเห็นเห็นกันนะจ๊ะเนาะ โอ้ยตัวทักตัวทัก ไอ้สเน็กเลย เฮ้ยตัวทักพี่น้อง อันนี้หัวตะเนาะ หัวก็จะดีอยู่จ้ะ โอ้บดเอว ใช่พี่น้องเอ้ย ไปต่อกันจ้ะอีก โอ้นี่นี่นี่ทิ้ง โอ้เกือบทิ้งเฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาทั้งนี้จ้ะมานี่ นี่จ้ะ นี่เราเหยียบ ใครพวกยายอย่าวันนั้นแหละท่า นี่จ้ะพี่น้อง อีกสองดอกจ้ะพี่น้องนี่สองดอกจ้ะนี่ดอกน้อยค่ะนี่ นี่ดอกใหญ่ นี่ ไม่เน่าดอก โอ้ย นี่อย่าเอ้ ฟูกันอะไรเอ้มูส เอ้แต่คนนั้น โอเค นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ตะกร้างามๆใส่ตะกร้าลงไป ไก่เต็มตะกร้าน้อยหอยซอกเลยอ่ะ พี่น้องเอ้ย ว่าจะมาแป๊บเดียวก็จะนี่เหลือก็ตะกร้าน้อยมาพี่น้อง จ้ะ โอเคพี่น้องนี่จ้ะคันตะแลนน้อยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ คันตะแลนน้อยเห็ดไอ้มันปูภาษาไทย <laughs> พูดภาษากันเฉยเลย เออ บางทีก็ เละตุ้มเปะก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันก็ ตะกร้ามันน้อยจ้ะ <laughs> เอาตะกร้ามาน้อยพูด คัดแยกไว้ จ้ะอันที่อยากเก็บไว้นั่นแหละ เก็บรีบๆหน่อยได้ คัดเอานะจ๊ะ ยังน้อยอยู่ คัดเอาจักหน่อย คัดเอาจ้ะ มันยังไม่ใหญ่ก็เก็บไว้ก่อน เอาแต่พอ เอาพัดเหลือเนาะจ้ะเนาะ มันก็ปัดไม่ได้หรอกจ้ะมันเปียก ยังน้อยอยู่มัน น้อยอยู่จ้ะสุกไว้ก้อนมูนี่ เก็บไว้ก่อนนะ เอาที่หลัง เอามูนี่ก่อนพี่น้อง นี่ นี่ก็ยังน้อยอยู่ เดี๋ยวก็คัดเอา คัดเอาก่อนจ้ะ พี่น้อง อยากก็ที่คัดเอาจ้ะ คัดเอาพอใจจักพัดนึง <laughs> อันเก่าเก็บไปหมดแล้วจ้ะ ไหนคนนั้นก็ปิดเอาไว้ ไปเอาที่หลังเนาะ น้อยอย่างนี้ก็ปิดไว้ ไหนปิดที่ไม่มิดคนก็เอาจ้ะ ไปจ้ะ เอาที่หลัง นี่จ้ะเอ๋เนี่ย <laughs> ไปจ้ะ ปิดไปเถอะเนาะ จ้ะพี่น้อง เฮ็ดจ้ะ เอาได้ไหมคะดู เอาดอกน้อยๆ โกยเลยนะจ๊ะ คนถ่ายเริ่มเร่ง <laughs> นะจ๊ะ ไปปิดไปก่อนหมูนี่น้อยๆคุณปู่เดินเหยียบเลยจะบอกแกไม่ทัน อีกแล้วคุณปู่เดินเหยียบ <laughs> ไม่แต่ฟ้าซ้ำไปโซ่อีกเก นี่รอยเหยียบจ้ะ คุณปู่เหยียบไป เห็ดมันปูพี่น้อง กำลังขึ้นเลย ถูกแล้วก็จะใหญ่ไหมไม่รู้นี่ คุณปู่เหยียบตอนแรกว่าจะไม่ทันเอาตั้งนี่ คุณปู่บอกแกไม่ทันไง ถูกไปอันนี้ นี่จ้ะดอกงามๆนี่ แตก <laughs> แตกนะจ๊ะเนาะ แตกเลยแตกเลย ยังแต่แฉะยังแต่เป็นเนาะ ก็ก็เหยียบจ้ะ <laughs> เอาไม่ได้แตกแล้ว ถ้าดอกนี้สองดอกนี้ ไป อีกจ้ะพี่น้องดอกน้อยเขาจ้ะ ดอกน้อยเขา ตอนนี้ ย่าก็เริ่มได้เห็ดถ่านเห็ดถ่านย่าก็ใส่ไอ้ กระเป๋าอีกนึงเลยจ้ะ เอากอกสองมาแล้วนี่มาใส่เห็ดถ่านจ้ะ บางทีก็ไม่ถ่ายเห็นหมดเนาะจ้ะเพราะว่ารีบ เดี๋ยวฝนตกลงมาก็จะเก็บไม่ทัน ดอกใหญ่ย่าก็จะใส่นี่แหละเนาะ ดอกใหญ่มันจะ แบ่งกัน กัน <laughs> ไปต่อกันจ้ะ จ้ะ ดอกกำลังงามเลยพี่น้องเห็ดกำลังขึ้นจ้ะหุ่นอ่ะ อุยุยะเลยเห็นไหมจ้ะ กำลังขึ้นใต้ดินพี่น้อง อุยุยะนี่จ้ะ เนาะ เห็ดกำลังขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยค่อยหาค่อยเดินจ้ะ กำลังขางามๆกำลังมาพัดเลยพี่น้องเอ้ยหุ่นน่ะ กำลังพอพัดมาจ้ะ ตามนี้ก็พัดอร่อยหวานหลายก็ไม่ชอบจ้ะมันเหนียว ถูกแล้วก็ก็จิ้มไม่ใหญ่ดอกอันไหนถูก แต่ว่าน้อยหลายก็ไม่เอาเนาะปิดไว้ จะปิดไว้ โอ้ย อันนี้ก็แตกเพื่อเราจะลอยเขาเหยียบ จ้าก็จะมาเอาทางนี้ที่นี่ นี่ ดอกน้อยคือเก่า ขามันได้ก็เอาเถอะพี่น้องถูกแล้วจ้ะ ได้ขาได้ขา พอละปิด นก <laughs> มาสปาเหรียญเนี่ยเสร็จกังเนาะ ไปซ่านไปตะฟ้าพี่น้องดอกน้อยๆจ้ะ ดอกกำลังขึ้นแต่ว่าก็เห็นแล้วก็เอาก่อน เดี๋ยวจะไม่เหลือนะจ้ะเห็นดอกน้อยๆกินก็สุกไว้นี่ เอาดอกพอเอาได้นี่ ขายาวอยู่พี่น้องอ้วนดีจ้ะ ขาอ้วนๆเลย ขายาวดีอยู่ขายาวดีอยู่ พอเอา นี่นี่อร่อยพี่น้องขาอ้วนๆน่ะมันจะหวาน นี่ดอกน้อยไม่เอาเอาดอกใหญ่ อืมเราเห็นดีเลย อือโอเค กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังขึ้นจ้ะ น้อยๆ <laughs> ถูกแล้วก็เอาซะ พอละนกพี่น้องเห็ดถ่านอีกแล้วจ้ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านจ้ะ ตอนนี้เราก็ใกล้ก็ค่อยหาค่อยหาทางกลับบ้านแหละจ้ะ ไม่เก็บไม่นานไม่ได้ดอก มันปลูกแกเหนื่อยแก แกมาเป็นหมูเฉยๆ คู่หูไม่วางวันนี้ หอมหอม หอมจ้ะ คุณซบเนาะ เห็ดถ่านจ้ะภาษาพนอดก็เรียกคุณซบ ไปต่อจ้ะพี่น้อง
Okay.
นี่จ้ะพี่น้องเห็ดขึ้นไประดุมระดุยไปนู่นพี่น้อง ไปทางนู้นจ้ะหุ่นหุ่นหุ่นแล้วก็มานี่จ้ะฮีเก็บเลยเนาะจ้ะฝนตกแหละ ฝนลงเม็ดละจ้ะ ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ด รีบเก็บกันจ้ะ มองที่นี่ก็มองยาเก็บไว้นั่นแหละพี่น้อง อุ้ยมันเต็มหมดละใส่ตะกร้านี่เด้อพี่น้องเด้อที่นี่ เต็มหมดละจ้ะอันนี้ ล้นตะกร้าแหละ เดี๋ยวก๊อกสองมาอีก ก็คิดว่ามันจะไม่ หลายกันนี่ดาแล้วก็มาแป๊บเดียวดา เร่งเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะเร่งจ้ะฝนตกฝนตก แรงแรง ดอกกันบานนี่ย่าก็ไม่เอาเด้อจ้ะ บานนี่ไม่เอาเอาตัวตุ่มๆโฟชิติดอ่ะ เราเหยียบแล้ว เก็บเห็ดแบบรีบๆพี่น้อง มันก็โดนเหยียบแล้วนี่ไม่เอา นี่จ้ะ ซ่อน ปะ ลาเวน ฝนก็ตกพี่น้อง พี่น้องดูนี่จ้ะ หุ่นหุ่น ช้าๆ พี่น้องเอ้ย ใต้ทางดาจ้ะ เอาแหละ เอาหมดอันนี้ เน่า พี่น้องเอ้ยแบบรีบๆเด้อ เฮ็ดถ่านจ้ะ รีบๆฝนตก ฝนก็ตก ไปยังถ่ายพี่น้องดูเนาะจ้ะเนาะ จ้ะไป นี่มาจ้ะ แม่นหมดเลยพี่น้อง นี่จ้ะเน่าอันนี้ นี่เท่า เอา เท่าจ้ะ ไม่เอาจ้ะ น้อง เอาต้นอ่อนเนาะ คันซิตะ คันนี้เก็บ พี่น้อง คนถ่ายก็ เปียกคนเก็บก็เปียกนี่จ้ะ เอาแต่ดอกอ่อนมัน เฮ็ดถ่านพี่น้อง เฮ็ดถ่านจ้ะ อันนี้ ก็อายุเลยพี่น้องเห็นอีกจ้ะ แม่นทั้งนั้นเลยดิ เน่า นี่จ้ะ นี่คือเน่าเท่า เขาจะไม่เน่า เขาจะ นี่จะเถา นี่ไม่เถาดอกเถิด เอายาก อุ้ยแตกหมดเลยพี่น้องเอ้ยรีบหลาย นี่จ้ะ นี่เป็นหมด นี่ นี่จ้ะ <laughs> นี่ มีตะกร้าใส่เลยพี่น้องเต็มหมดเลยจ้ะ เปียกกับเปียกฝนหยุดพอดีเลย เก็บเสร็จฝนหยุดพอดีเลยจ้ะ เปียกหมดเลยปูทงยา นี่พี่น้องไม่เอาจ้ะ งามเนาะ นี่จ้ะงามๆเลยจ้ะ ทับกันแตกว่าละเห็ด เห็ดปวก นี่จ้ะ ตอนนี้ยากันนี้ฝนมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง พัดผ่าพัดผ่อน นี่จ้ะผลงานที่ได้มาวันนี้ นี่จ้ะ ตะกร้านี่ตะกร้าน้อยหอยซอกยาพังหมดเลยรีบหนีฝนหลายฝนแรง นี่จ้ะ มาดูเทกันเนาะจ้ะเนาะ อยากจะจับร่างเอาจ้ะเนาะ นี่เนาะ ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ งามหลายๆเอ้ย เทียบเลย ไหนไหน ไปไหน หาเฉย ฝนตกพี่น้อง แชะไอ้เนี่ยหมดเลยคุณปู่จะทิ้งย่าไว้ในป่าคนเดียวคุณปู่ไล่อาบคุณปู่อยากกลับบ้าน <laughs> นี่ก็เห็ดปวกเห็ดโคน มีดออกกัน อุ้ยเทเลยจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เทเลยจ้ะ เห็ดนี่เห็ดปวกก็เห็ดเอ ถ่านจ้ะ แล้วค่อยแยกออกนี่คือเห็ดถ่าน จ้ะ นี่คือผลงานวันนี้วิ่งไปแป๊บชั่วโมงอ่ะกูมังไงที่มาเปตฟาวีภูเก็ตดัก
En, en halv time.
อืมชั่วโมงครึ่งเวลาคุณปู่บอก พากันวิ่งเอาจ้ะ ที่นี่ อันนี้ก็เห็ดปวกก็เห็ดเอ เหลืองจ้ะพี่น้อง เทเลยนะจากกระตาหน่อยหอยซอกนี่ แต่ดินแต่ดอน ตะกายาพังหมด โอเคเอ้ย โอเคนะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้าไปเก็บ วิ่งไปเก็บเอเห็ดปวกเห็ด ถ่านตากฝนเปียกฝนหมด ไว้แค่นี้จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและ ขอบคุณที่คนกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ย่าดาวด้วยจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เห็ดปวก นี่เห็ดมันปูมีแต่ใบไม้แต่ไหลพี่น้อง อันนี้คือเห็ดปวกเห็ดโคนฝรั่ง ที่ย่าอยากไปกับพวกเห็ดไอ้ตัวนี้แหละจ้ะมาต้มยำอันนี้คือเห็ดถ่านดอกงามๆจ้ะ ได้หลายอยู่วันนี้ สองดอกกับพ่อแกงนึงนะเนาะจ้ะบ้านเองเนาะ จ้ะผลงานวันนี้เนาะ